สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีนิทานมาฝากค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมจะฟังนิทานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังนิทานกันค่ะเด็กๆ นิทานเรื่องเมื่อหนูเจอคนแปลกหน้า ผู้เขียนสุธิดาเปลี่ยนสายสืบ ภาพจงเอกเปลี่ยนสายสืบ วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดเทอม ผักบุ้งกับกุ้งเต้นน้องชายกำลังจะออกไปเล่นข้างนอกบ้าน พวกเพื่อนๆก็พากันมาชวนไปเล่นที่สนามสาธารณะของหมู่บ้าน เพราะความที่รีบร้อนอยากออกไปเล่นกับเพื่อนๆ ทำให้ผักบุ้งไม่ได้บอกคุณแม่ว่าไปไหน ขณะที่ผักบุ้งกับเพื่อนๆกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาและมาชวนพูดคุย แล้วก็ยื่นขนมให้ผักบุ้ง เขาเอาแผ่นเกมออกมาให้กุ้งเต้นและพวกเด็กผู้ชายดูกัน ทุกคนพากันสนใจ แล้วผู้ชายคนนั้นก็ชวนให้ผักบุ้งกับเพื่อนๆไปเที่ยวกับเขา แต่พอดีมีเสียงคุณแม่ร้องเรียกตามหาผักบุ้งและกุ้งเต้น ทำให้ผู้ชายคนนั้นตกใจ และรีบเดินหนีไปทันที เมื่อคุณแม่ตามหาผักบุ้งและกุ้งเต้นเจอแล้ว ผักบุ้งโดนคุณแม่ดุว่า พาน้องออกมาเล่นแล้วไม่บอก ทำให้คุณแม่เป็นห่วงมาก ผักบุ้งจึงเล่าเรื่องของผู้ชายคนนั้นให้คุณแม่ฟัง คุณแม่ตกใจมาก คุณแม่จึงบอกผักบุ้งกับกุ้งเต้นและเพื่อนๆว่า เวลาจะออกไปเล่นนอกบ้าน ต้องขออนุญาตและบอกผู้ใหญ่ในบ้านให้รู้ก่อน และอย่าไปเล่นห่างไกลผู้คนเพียงลำพัง โดยเฉพาะเวลาที่ผู้ใหญ่พาไปห้างสรรพสินค้าหรือสวนสนุกที่มีคนเยอะๆ ก็อย่าเอาแต่วิ่งเล่น อาจทำให้พลัดหลงกับผู้ใหญ่ได้ ถ้าโชคร้ายไปเจอพวกโจรลักพาตัวเด็ก ก็อาจจะถูกจับตัวไป ผู้ชายคนนั้นอาจเป็นพวกโจรลักพาตัวเด็กไปขายก็ได้ เด็กๆไม่ควรรับขนมหรือของเล่นจากคนที่เราไม่รู้จัก เพราะในขนมอาจมียาเสพติดผสมอยู่ เมื่อเรากินเข้าไปแล้ว เราเกิดติดยา ต้องถูกพวกโจรบังคับให้ทำอะไรอะไรที่ไม่ดีได้ คุณแม่บอกว่า ทีหลังถ้าเกิดมีคนแปลกหน้ามาชวนพูดคุย และเอาขนมกับของเล่นมาให้อีก ต้องช่วยกันตะโกนบอกให้ผู้ใหญ่รู้ ถ้าเป็นพวกโจรใจร้าย มันจะตกใจที่เห็นผู้ใหญ่มา และจะรีบหนีไปทันที ทางที่ดีแล้ว เด็กๆไม่ควรไปเล่นในที่เปลี่ยวลับตาผู้ใหญ่ เช่น บ้านร้าง พงหญ้ารกๆ และไม่ควรเล่นอยู่นอกบ้านจนมืดค่ำ ควรรีบเข้าบ้านก่อนพระอาทิตย์ตกดิน และควรเล่นอยู่ด้วยกัน ไม่ควรแยกไปเล่นเพียงลำพังคนเดียว ผักบุ้งและเพื่อนๆ ฟังคุณแม่เล่าเรื่องที่น่ากลัวแล้ว ก็สัญญาว่าจะบอกผู้ใหญ่ในบ้านก่อนที่จะออกไปเล่นทุกครั้ง และจะคอยช่วยกันดูแลเพื่อนๆ คอยบอกผู้ใหญ่ถ้ามีคนแปลกหน้าเข้ามาหลอกล่อ เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องที่น่ากลัวขึ้น ทำให้คุณแม่ชมว่า ผักบุ้งกับเพื่อนๆ เป็นเด็กเก่งกันทุกคนเลย นิทานของคุณครูก็จบลงแล้วค่ะ เด็กๆ ต้องรู้จักระมัดระวังตนเองจากคนแปลกหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ